อีกมุมหนึ่ง สวนที่สองซึ่งต่อเนื่องมาจากสวนแรก ครับ ตอนนี้กำลัง ปรับแต่ง ลงต้นไม้ ก็ยังต้องหามาเพิ่มอีกครับ เพื่อความสวยงาม แล้วก็ความร่มรื่นของสวน เอาไว้พักผ่อนตอนเย็นหรือหัวค่ำ ที่
ข้าวน่ะเปิดเป็นบิลเงินสด
ก็เตรียม
ธรรมดาให้พี่
แคร่เอาไว้
สดแล้วก็
นะครับ
ชื่อในนามนั่นแหละ
เพื่อจะเอามาสำหรับกางเต็นท์นอน รับลม
เออเป็นไฟฟ้า
ยามเย็น
แล้วก็ส่วนตรงนั้นก็
ๆข้างล่างก็คือสระนะครับ
สามลังอ่ะ
สระน้ำ
ก็คือรวมแบตนะ1,200
มีทั้งปลา
บาท
เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูครับ
ก็คือราคารวมแบตจ้ะ
ตรงนี้เราจะเรียกว่า
ราคาถอดแบตออกมา 1,200 ราคาถอดแบตออกมาเลย
สถานที่
1,200 บาท
หยุดของเวลา
ถอดแบตออกมาก็คือราคารวม
เพราะเวลา ในการจะเห็นนั้น มันหยุดหมดครับ เลยตั้งสวน
จ้ะ
หยุดเวลา
ดูหน่อยละกัน
ครับเดี๋ยวเราพาลงเดินไปนะฮะ ไป